นะครับผมเรียนเชิญ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะวันนี้ขอหมูกระทะคนละชุดนะครับผม
เสียงดังยังแต่เช้าเลย
ติดต่อเข้ามา ติดต่อเข้ามาทางไลน์จิโกได้นะฮะ
แอดมินน้อยอยากกินหมูกระทะ
โอ้ เกือบไฟ
อุ้ยอุ้ยทำทำทำ
นะฮะ มินวันนี้กินหมูกระทะไหมครับ
อันนี้ อันนี้ใครเปิดได้ให้เป็นพระเอกเลยนี่ย่าพี
เออ มามา
ย่า เปิดไม่ได้เลยอ้าวเปิดให้น้องหน่อย
อันนี้เขาให้กัดเลยเอาไม่ใช่
อ่าไม่รู้
มาลุงโกแกะให้ไหม
ไม่รู้ว่ามีมันไม่รู้ว่ามันเป็น
ลุงโกแกะให้ไหม
เยลลี่อะไร
เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
ขายยากยาก
<laughs> ไอ้แกให้หอมเลย วันนี้ก็หอมฟูฟูนะ
หอมหอมใช่ไหมเมื่อกี้หอมไหม หอมเหรอ
หอมเลย
<laughs> หนูทำได้ทุกอย่าง
เรียนเชิญ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะผมวันนี้ขอหมูกระทะคนละชุดนะฮะ
เห็นเมื่อคืนได้อะไรมา เมื่อคืนได้อะไรมา
อะได้อะไรมาบอกลุงมืดเร็ว
คืนได้อะไรมา
จะเปียกอะ
เป็นของกินมั้ยนี่
นี่ไงของมึง หนูได้แล้ว
โอ้ลุงโกไม่มีแรงแกะเลยสงสัยต้องหอมแก้มอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่
อ่ะ
อร่อยไหมครับ
อันนี้
มันต้องมีเออ
มันต้องมีดใช่ไหม
กินแล้วกินง่ายกินเลือกเอง
อืมนี่อยู่เกาหลีจริงๆนะนี่
ฮะ
<coughs> นี่อยู่เกาหลีจริงๆนี่
บอก
อยู่พี่อยู่เกาหลีหรืออยู่ญี่ปุ่นนี่
ใคร
พี่อะ
โอ้ยลูกครึ่งเนาะ
ลูก
ลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่น
เขาบอกว่า
หัวจนฟู
โกให้ให้ ให้จิโกไปตัดผมหน่อยเพราะว่าลูกครึ่ง
นี่มาแล้วมาแล้ว อุ้ยมันจะทำมาทำไมให้แกะยากแบบนี้ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจน้องมินเนาะ
ความจริงเขาให้กัดเลยใช่ไหม
ให้กัดเลยค่ะ
แต่อันนี้มันแข็งมากเลยอ่ะ
มันเขาใส่มาเต็ม
มันเป็นของกินแน่นะ นู่นมันแพ็คซะแบบแข็งมากเลยอ่ะ ใครจะไปแกะได้
แข็งมากเลย
มันเหลือขวดน้ำโค้กอยู่นี่เลยเหลืออีกสองขวด
เออนุมาถ่ายคลิปแล้ว
ตั้งเถอะ
อะไรนะ
ตอนนี้แอดมินเป็นนางเอกแล้ว
ทรงผมลุงโกนเหรอ
มนุษย์ตัวมนุษย์ตัวเขียวเลยทำไมตัวเล็กตัว
อาลุ
ตัวผอมยังไง
เดี๋ยวฮัก
เดี๋ยวฮะ แปลง
พาลุงโก
เอาเอา
ร่างดิ
พาลุง
เอาอะไรฝาก
แปลงร่างแปลงร่างโชว์ดิ
โกไปตัดผมหน่อยอะ โห
เอาเอาอะไรมาฝากลุงมืดนะ
แกะยากมากนะนี่
มินมิน
ได้อะไรมา
ให้ดู
อ่ะ
ฝากลุงมืด
ในหม้อในหม้อในหม้อนะ
เอาเร็ว
ลูกชิ้นยักษ์นะ
ให้ อะไรอยู่ข้างในเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอามันเหนียวจัง
ขอบคุณค่าก่อน
ก็มันเหนียวไงขนมไม่เอาใช่ไหม
ขอบคุณค่าก่อนลูก
เอาไหม
เอา
เอา
เหนียว
ค่ะ อ่ะ
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
มันเหนียว
เอา
มันเหนียวเอ้าไม่กินเสยแกะให้ไม่กินเสย
เอา
อ่ะลุงโกกินนะ
เมื่อคืนเมื่อคืนไปไหนมา
โอ้ใจดีด้วย
ก็ใหญ่เยอะมากก็ไม่เกลียมันนะมันเขากระเป๋าเรา
เมื่อคืนเอ็ดมินน้อยไปไหนมา
มินน้อยไปไหน เอฟ ซี ถามหามินน้อยเมื่อคืน
อร่อยจัง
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 บอกเร็วหนูไปเที่ยวมาค่ะ
อร่อยครับ
เออ
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อย
มากินข้าวเสือ
อร่อยจัง
ครับ
มาพี่เสือ
มาน้อยทำอะไรเนาะ
นี่ครับ
โอ้โห
เดินมือไปก่อนนะล้างมือก่อนโอ้หล่น
เนี่ยมาใส่กับย่านี่ก็ได้นี่คนละครึ่งนี่
ไม่เป็นไร
ฮะใส่ระแบงเครื่องไหน
นี่คนละครึ่งนี่คนละครึ่งไม้ขากล้องไม่ใช่อะไร
เรากล้องติดจำกล้องเราดีติดจำ
ป้า
มีเมนูอะไรเนา
จริงๆว่าค่อยแบ่
ย่าน
ะ
ง
ย่านแล้วมื้อนั้นบังกล้องนะ
มือ เมนูเดิมเมื่อคืนพี่
อ๋อเหรอ
อร่อยแซ่บมาก
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอ้ยิ่งยิ่งอะไรยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะเนี่ยเมนูนี้เนี่ยอืม
ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยมามา
นะต้มปลาเมื่อคืนนี้นะท่านผู้ชมนะ
<laughs> ผมยาวแล้วเดี๋ยว
แต่ของของมืดเนี่ยจะทำอุ่นยังไงมืด
หาเวลาไปตัดก่อน
ฮะ
แล้วเวลาเราขับมอไซค์มานะมันก็จะ
จะอุ่นยังไงหนังหมูนี่
คั่วกระทะเลยย่านาทีหนึ่ง
ปลิว
ง่าย
เหรอ
ใช่ปั๊บ
อืม
อร่อยไหมจ๊ะ
คั่วใส่กระทะเลยนาทีเดียว
แป๊บนึงเด้
อันนี้ลุงกุกแกะให้ เราชุบ
ฮะ
สาม
โอ้อันนี้มันคืออะไรนี่
โคกหรือเปล่า
อ่ะมันคืออะไรนี่มันแดงแดงนี่
ไก่เราไปซื้อ
ฮะไก่อะไรนี่นะ
ไก่แดง
ไก่แดง เอามา
อันนี้ใครซื้อมา
มากินไข่แดงไม่รู้นะเห็นตั้งอยู่ตรงนี้เมื่อเช้า
กินได้ใช่ไหมย่า
ไก่แดง
ปลากินได้
อ้าว
เรียบร้อยเดี๋ยว
ชิบหายแล้วจะบ่ท้องเสียบ่
เดี๋ยว
มันแม่นก็จะใส่ยาเบื่อบ่
น้ำมนต์ซื้อมาเมื่อคืน
เป็น
น้ำมนต์ซื้อมาบ่
เขาจะใส่ยาเบื่อหรือเปล่า
น้ำมนต์ซื้อมา
อ้าว แล้วน้องไม่กินเหรอครับ
ไม่กินเขากินแล้ว
โอ้มาตีโทรศัพท์ลุงโกทำไมอุ้ยน่ารักมาก
นี่ไงเขากินอยู่ เห็น
ของฝากเมื่อคืนนี่
เว้ย
ของฝาก
โอ้
ของ
ที่จริงมัน
เดี๋ยวมัน
ฝาก
ต้องเข้าไมโครเวฟเอา
จะพังนะสงสาร
เออ
สงสารน้องโทรศัพท์
เอามานึ่งเลย
เอามาหนึ่งเซยแล้วโอ้โหจักแล้ว
หืม
มะเขือเทศ
ไก่แดง
อะไร
เอามากินไก่แดงกันพี่น้อง
โอ้
บอกโยนคือมีมันไกล
ยังไงฮะโอ
เพิ่งเห็น
้
<laughs> ตอนอะไรรถไถนะที่เราเปลี่ยนรถไถอะ
อ๋อ
น้ำมันไม่ออก มามิน มินกินข้าวยังครับ
ไปแล้ว
อาจจะป๊อปไป
ไปดูไปดู
เฮ้ย ไอ้นี่ก็มาจากเกาหลี
ครับผมวันนี้ขอหมูกระทะคนละหนึ่งชุดนะ
มาจากเกาหลีเหมือนกัน
ไอ้นี่ก็มาจากเกาหลี
มาจากเกาหลี
ทำอะไร
อะไร
มาดูที่เขามาจากเกาหลีกัน
อะไร
อันนี้มาจากอำเภอวานอน
อะไร อะไร
มาจากอำเภออะไรนะเมืองอัน
เมืองวานอน
เมืองวานอน มาจากเมืองวานอน
ยามเช้านะผม
มา
ดูจะรีอะไรกันแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
กินข้าวหรือยัง อืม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 
เดี๋ยวฮะเขาเดี๋ยวฮะ
อืม
อืม
เดี๋ยวฮะ
คือดื้อแถวะ
ร่าเริงมีเพื่อนเยอะ
อืมมีตัวเลือกเยอะ
ร่าเริงมีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเยอะ
ไม่มีขนมให้นี่ไม่ค่อยจะสนใจเอ้าข้างหลังทำไมเป็นเหมือนซูเปอร์แมน
อืม
ใช่ไหม
ใส่ชุดนี้ใส่ใส่
มีแดง
พันธุ์ผสม
ชุดนี้แล้วทำยังไง
ก็รวม
ๆเออ
นะมิน
รวมศิลปิน
พันธุ์ผสม
ว่าอยู่
ดีซีไง
พันธุ์ผสมมิ
ทำไม ข้างหน้าเป็นเดอะฮักข้างหลังเป็นมีซูเปอร์แมนเฉยเลย
มิน
พันธุ์ผสม
ไหนของฝากน่ะ
เออ ไปเที่ยวงานได้อะไรมา
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ยักษ์ในมวยหนึ่งในในมวยน่ะ
อืมได้กินอยู่ได้กินอยู่อู้อะไรไม่รู้ของแอดมินนี่เต็มเลยนี่
แอดมิน
ขนมเต็มเลยนะ
แอดมิน ไปเที่ยวเมื่อวานน่ะไหนของฝาก
ถุงถุงถุงแมสหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอถุงขนมเนี่ยเหรอ
ถุงขนม
ถ้าทำให้เด็ก
โอเคครับผมคลิปแรกของวันนะ
กินแบบนี้นะ
ขึ้นไปใส่ยาที่เนี่ยใช่ไหม
โอ้จ้า
อันพา
พา
หมอ
ไม่รู้จะไปไหน
พาปู่ผ่องไปหาหมอหมอนัด
มันทำเหรอเชีย
ประมาณนี้นะคะ
หาหมอ
สวัสดีค่ะป้าอยู่ในห้องป้าว่าเราเอามากิน
เอามากินน้ำนะ
ให้หนูกินด้วย
เอามากินด้วยเร็วบาด
เอามาติบ
อือหือไปแล้ว
บาด
แบ่งแค่พี่จิโก้
บาด
อืม
ใส่ใส่เกือบ
ขอบคุณครับ
ใส่เกือบถือทางไว้มือนี่
อืมเท่จังเลยเนี่ย บินบินบินได้แล้วเนี่ยเนี่ย บินได้ไหมใส่หมวกว่านี่ใส่หมวกกันแดด
มันเป็นหมูอะ
เออกินข้าวยังเนี่ยฮะเออโอ้โหนอนใจ
เอาอะไรเดี๋ยวปาติ๊กกับไปเอาไหมเอาไหมเอาไหมเพื่อนเหรอ
ทำไมเปื้อนเหรอลุงมืดทำ
ก่อนออก
นั่น
ลุงมืดทำ
ตาเป็ดตาเป็ด
ไม่เอาลูกไม่ตีไม่ตี
ห้ามท
ไม่ตีแต่แต่พูดได้ลุงมืดอย่าทำอีกนะ
ไม่อยากทำอีกแล้วนะ
เออ ไม่ตีแต่บอกบอกลุงมืดสอนลุงมืด ลุงมืดอย่าทำอีกนะคะ
อย่าทำอีกแล้วนะอย่าทำอีกแล้ว
เออมีตีให้ด้วย
แล้วเดินไปไหนอะ
นำอะไรมาให้พี่
อิหยังอีกบาดนี่นั่งจมอยู่ผู้เดียวป่ะนี่
กันตั้งเคป
เมื่อคืนก็นั่งเว้าอยู่ผู้เดียว ปิดไมค์ไว้แล้วก็นั่งเว้าผู้เดียวหนู
เออ
เริ่มไปแล้วนั่นน่ะ เริ่มเบิดแล้ว ไปเบิดแล้ว
ำอืม
ไปแล้วคุยอ่ะ
ไลฟ์สดไงพี่ไลฟ์สดปิดไมค์ไปไง แล้วก็นั่งพูดคุยกับ เอฟ ซี เฉยเลยเอ้า
กันลืมว่ามีไหม
บ่หูเมื่อว่าเจ้าของปิดไหม
เออ
อืม
กันลืมเจอแล้วกันแล้ว
ให้ถือสองเครื่อง
ทีพูดจบหมดแล้ว
เมาเลยเอ้ากันปิดไหมกันคือว่า
ข้อยก็นึกอยู่เอ้าโทรศัพท์ข่อย เครื่องข่อยบ่คือปิดไมค์ไว้ของเจ้าของก็เปิดของข่อยคือบ่เปิดให้ข่อย
กันกับปิดคือเดียวกันเว้า
แต่ก็มานั่งเว้า
อืม
นั่งเว้าคุยกับ เอฟ ซี เฉยอยู่
แล้วแล้วละเอาวะติ
เอากระทำมันโหง
ข่อยก็ว่าเอ้า
ไม่ได้ปิดไหมบ่
เจ้าบ่ได้ปิดไมค์บ่เจ้าคือนั่งเว้าผู้เดียว
อ่ะกันลืมกัน
คักแล้วเจ้านี่
อ่ะเจ้านี่เริ่มไปแล้วมันบอกว่ากันลืม
ระวังหงายหลังนะ
โคตรสักเสือกับกลม